สวัสดีครับ วันนี้มาสัมภาษณ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เขตวังจิ้นนะครับ คุณปฎิพลจอมดวง กินหวงจื้อไป ประมาณกึ่งขวดละ เป็นจะได้พอครับตอนนี้
ก็ปกติตัวเก่าเนี่ยจะบ่เป็นโรคอันอย่างที่คนอื่นเป็นครับก็หมายถึงเบาหวานความดันโรคเก้าอย่างจะบ่มีเนาะพอกินแล้วมันทำให้ และรู้สึกว่าร่างกายมันปรับความสมดุลของตัวเองดีขึ้นก็คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่นั่งเมินบ่ค่อยไหวหรือนั่งกับพื้นบ่ไหว
อ่า เออตอนนี้เนาะ
แต่ประเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันเบาตัวเนาะแล้วก็มันก็บ่ปวดเมื่อยนะครับ
เออ
ผมนี่ถ้าไปที่ไหนมาสุมาเตอร์ผมจะต้องเอานอนกลาบกับปื้นแล้วก็เอาตีนปาดหน้าต่าง
อ่า
แต่ตอนนี้บ่ต้องทำแล้วครับมันทำมือเส้นอย่างสายอย่างเนี้ย
อ่า
คล่องตัวเนาะ
ครับ
เส้นบ่ยืดเนี่ยนะครับคล่องตัวไปไหนกะ คล่องตัวขึ้นนะฮะแล้วก็หันอันหนึ่งก็คือ บ่ฮู้มันจะเป็นด้วย ที่กินอันนี้ไปก่อนนะครับทำให้ สายตาดีขึ้นเหรอ
เออดีดีดี
เออ
อ่า
ผม ตะวาเนี่ยผมมาเวียง
อ่า
ปกติถ้าผมลืมแว่นตาแล้วผมจะทำงานอย่างบ่ได้เลยแต่ตะวาเนี่ยลืมแว่นตาท่าน ปรากฏว่า ผมอยู่ได้ทั้งวันโดยบ่ต้องปวดตาบ่ต้องปวดหัวมันอาจจะเป็นอานิสงส์ที่กินอันนี้มานะฮะผมก็กลับบ้านได้สบาย
เออ เพราะมันสมุนไพรตัวนี้มี ยาจีน78ชนิดสามารถช่วยได้ทุกโรค
อืม ครับ
การรับนอนดีก็
การหลับนอนดีบ่นี่เลยฮะบ่มีปัญหาเลยคือม้วนเดียวจบอะหลับเลย
เออนี่แหละมันจะพักผ่อนดี
เออ บ่ตื่น ครับ
มันไป เขาไปฟื้นฟูตั้งไหนเนาะ
ฮะ
กันไว้ป้องกันโรคต่างๆครับเนาะความดันความไวหวานของมันเพราะอายุแล้วหนักนะวันนี้สัมภาษณ์สั้นๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อืมครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ